เมื่อครบกำหนด ลมกรรมชวาทหรือลมเบ่งก็พัดโหมทำให้นางเจ็บปวดทรมานอย่างหนัก
องค์ราชินีเป็นอย่างไรบ้างเพคะ เจ้ารีบไปรายงานนายท่านเร็ว นายท่านรีบไปดูราชินีเถิด นางน่าจะใกล้คลอดแล้วเพคะ
ลูกข้าถือกำเนิดแล้ว
ทศกัณฐ์ทราบข่าวก็ร้อนรน รีบสั่งการให้แพทย์และนางสนมดูแลอย่างใกล้ชิด จนกระทั่งได้ฤกษ์ยามดี นางมณโฑก็ให้กำเนิดพระธิดา
มาให้ข้าเองเพคะ
แต่ทว่าธิดาน้อยผู้นี้กลับมีรูปและงดงามผิดแปลกจากเผ่าพันธุ์ยักษ์ และทันทีที่คลอดนางก็ร้องตะโกนว่าผานราบ ซึ่งแปลว่าหลังเผ่าพันธุ์ยักษ์ถึงสามครั้ง โชคดีที่ทศกัณฐ์และนางมณโฑไม่ได้ยินเสียงนั้น ทศกัณฐ์รักธิดาองค์นี้มาก จึงเชิญพิเภกอนุชาผู้เชี่ยวชาญโหราศาสตร์มาตรวจดวงชะตา
ตามพี่เพกมาเร็วเข้า
มีเรื่องอันใดหรือ
องค์ราชาให้มาตามเพคะ พระธิดาประสูติแล้ว